لله رب العالمين نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اللهم زدنا علما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين <clears throat> قوله أهل السنة والجماعة ดูคำอธิบายคำพูดของมุศนิฟ นะที่พูดไว้ในมาตันว่าวะฮาซาซิกรุบยานิอะกีดะติอะฮลิสุนนะติวัลญะมาอะห์ เมื่อวานนี้ก็คุยกันไปแล้วว่าทำไมมุศนิฟเนี่ยอิหม่ามตอฮาวีแกใช้คำว่าบายาน ก็เพื่อต้องการจะบอกว่า ทุกสิ่งที่แกคุยไว้ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันเคลียร์หมดแล้ว ฉะนั้นสิ่งใดที่แกไม่ได้กล่าวเอาไว้แสดงว่านั่นไม่ใช่สาระหลักสำคัญในการที่จะมายึดมั่น สิ่งใดแบบไหนเท่าไหนเท่าไหร่ที่แกได้กล่าวเอาไว้นั่นคือหลักสำคัญที่จะเอามายึดมั่นได้เลย นะ ซึ่งด้วยเหตุนี้เองจึงให้ข้อคิดกับพวกเราว่า สิ่งที่อยู่นอกเหนือจากสำนวนของอิหม่ามตอฮาวีหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนว่ามีเรื่องอะไรบ้างนอกเหนือจากนี้ไม่ใช่สาระที่สำคัญแล้วสำหรับการเอามาเป็นอากีดะห์ และที่เขาทะเลาะกันทุกวันนี้เป็นการทะเลาะกันในเนื้อหาที่มัน ลึกไปกว่านี้แหละแสดงว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปสู่มันก็ได้แล้วเพราะว่าตรงนี้คือบายานแล้วมันคือความกระจ่างแล้ว ทีนี้ในคำว่าอะห์ลิสุนนะติวัลญะมาอะห์แกบอกนี่คือคำอธิบายเกี่ยวกับอากีดะห์ของอะห์ลิสุนนะวัลญะมาอะห์ทีนี้มาดูรายละเอียดของคำว่า อะห์ลุสุนนะติวัลญะมาอะห์เนี่ยหมายถึงอะไร ด้านล่างหมายเลข4กอลุฮูอะห์ลิสุนนะติวัลญะมาอะห์ คำกล่าวของมุศนิฟที่บอกว่าอะห์ลิสุนนะติวัลญะมาอะห์เขาบอกว่า วัลมุราดุบิสสุนนะติฮาฮุนาอัตตอรีกะตุลลตีกานะอะลัยฮันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะอุมิรบิดดุอาอิอิลัยฮาบิกอลิฮิตะอาลา กุลฮาซิฮิซะบีลีอัดอูอิลัลลอฮิอะลาบะซีเราะตินอะนะวะมันอิตตะบะอะนี วัลมุราดุ จุดมุ่งหมายของคำว่าอัสซุนนะห์ในคำว่าอะห์ลิสุนนะห์ วัลมุราดุบิสซุนนะติฮาฮุนาณตรงนี้ฮาฮุนาก็คือณจุดนี้ จุดมุ่งหมายของคำว่าอัสซุนนะห์ในความหมายตรงนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของอะกีดะห์ในเรื่องของหลักการตรงนี้เนี่ย หมายถึงมุราดุมุบตะดาอัตตอรีกะตุคอบัร มันก็คือตอรีกอฮ์ก็คือหมายถึงแนวทางหรือเส้นทาง อัลลตีซึ่งที่ กานะอะลัยฮันนบียุที่ท่านนบีเนี่ยอะลัยฮะอยู่บนแนวทางอันนั้น นะ คำว่าซุนนะห์ก็คือหมายถึงอัตตอรีกะตุลลตีกานะอะลัยฮันนบียุ แนวทางที่ท่านนบีนั้นปรากฏว่าท่านอยู่บนแนวทางอันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอัสซุนนะห์ ว่าอุมิรออันนบียูนะอิฟาอิลคือนบียู และที่ท่านนบีได้ถูกสั่ง บิดดุอาอิอิลัยฮะ ต่อการเรียกร้องดุอาในความหมายตรงนี้ก็คือการเรียกร้องหรือดะวะห์นั่นเองนะเพราะคำว่าดะวะห์นั้นมีสองแนวทางมีสองคำดะอายะดูอูดุอาอันวะดะวะตันฟะฮุวะดาอินบางทีใช้คำว่าอัดดุอาแต่ความหมายคือดะวะห์บางทีใช้คำว่าดะวะห์แต่ความหมายคือดุอา ซึ่งเป็น หน้าที่และความรับผิดชอบของอุมมะห์นี้ ว่าอุมิรอและที่ท่านนบีได้ถูกสั่งใช้บิดดุอาอีต่อการเรียกร้องอิลัยฮะไปสู่มันอิลัยฮะอิลาอัตตอรีกะฮ์ไปยังแนวทางนั้นๆนะ อุมิรอเนี่ยบิกอลีฮิตะอาลาถูกสั่งใช้ด้วยคำกล่าวของอัลลอฮ์ตะอาลาที่ว่า กุลฮาดิฮิซะบีลีอัดอูอิลัลลอฮิอะลาบะซีเราะตินอะนะวะมันอิตตะบะอะนี กุลอัลลอฮ์ลงโองการมาบอกแก่ท่านนบีว่ากุลจงกล่าวเถิดจงเป่าประกาศเถิด ฮาดิฮิซะบีลีเนี่ยฮาดิฮินี่แหละซุนนะห์นี่แหละ ฮาดิฮิซะบีลี นี่แหละ ซะบีลีคือแนวทางของฉัน นี่แหละคือแนวทางของฉัน อัดอูอิลัลลอฮ์ที่ฉันได้เรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดะวะห์พวกท่านไปสู่อัลลอฮ์ตะอาลาอาลาบะซีเราะติน เรียกร้องเนี่ยบนความประจักษ์ชัดบะซีเราะห์ บะซีเราะห์นี่คือความกระจ่าง ดะวะห์ด้วยกับความบนสิ่งที่มันอยู่บนความชัดแจ้ง อานะฉันวะมานิตตะบะอานีและผู้ที่ปฏิบัติตามฉันก็เช่นเดียวกันเรียกร้องไปสู่สิ่งนี้ นี่เป็นอายะห์สำคัญเลย ที่บ่งชี้ว่าเราคืออุมมะห์ที่ต้องดะวะห์ เราคืออุมมะห์ที่ต้องดะวะห์ แยกนะคนละเรื่องดะวะห์กับออกดะวะห์คนละอย่างกัน นะ <coughs> ดะวะห์เนี่ย คือความรับผิดชอบในการกระตุ้นสังคมด้วยวิธีการใดๆก็ตาม เรียกร้องผู้คนสู่การละหมาดสอนผู้คนให้ละหมาดได้เรียกร้องผู้คนไปสู่อีมานเรียกร้องผู้คนให้ยับยั้งจากมะเซียเอาผู้คนออกจากความไร้สาระมาสู่กับสิ่งที่มีสาระเหล่านี้เขาเรียกว่าดะวะห์หมดไม่ว่าจะทำด้วยวิธีการใด แต่การออกดะวะห์คือหนึ่งวิธีการในการดะวะห์นั่นเองแต่ไม่ใช่วิธีการเพียงวิธีการเดียวที่จะดะวะห์ได้ต้องแยกตรงนั้นให้ถูกต้อง ยิ่งตอนนี้ พยายามปรับระบบในระหว่างพวกเราให้มีอามานเพื่อกระตุ้นอีมาน เนี่ยคืออามานของดะวะห์ อามานในการดะวะห์ก็เรียกว่าการขับเคลื่อนสังคมมันจะต้องมีรูปแบบวิธีการของอามาน ใช่ไหมมีการไปชวนกันมานั่งมุซากะเราะห์เรื่องความรู้มานั่งอ่านอัลกุรอานช่วงเวลาหลังอัสรี นะคนที่มีปณิธานในการจะกลับไปเปลี่ยนแปลงสังคมนะจงเอาเวทีนี้ในการฝึกวันนี้ตั้งแต่ต้น จงจำไว้ว่า ถ้าเราเอาแต่ความรู้ เชื่อไหมว่าจะมี สิ่งที่เรารู้เนี่ยจะสอนกับคนได้น้อยมากเพราะคนที่มีแต่ความรู้และก็ไม่มีการขับเคลื่อนสังคมเนี่ยคนเหล่านี้จะเป็นได้แต่เพียงนักเปิดตำราแล้วเปิดตำราเปิดที่ไหนเปิดในมัสยิดแล้วมัสยิดคนมาละหมาดอยู่5คนก็ได้สอนหนังสือแค่คน5คน ก็ได้แค่นั้น แต่สิ่งที่เราต้องเป็นคือเราต้องเป็นนักดะวะห์สังคมก็คือนักกระตุ้นสังคม หาวิธีการให้ผู้คนเนี่ยต้อนผู้คนมาสู่มัสยิดก่อนแล้วถึงเราจะสอนได้ เข้าใจไหม ฉะนั้นอย่าต้องเป็นนักเขาเรียกว่านักโฟกัสนักปฏิรูปสังคมพยายามเอาตัวเข้ามาอยู่ในระบบของมันเราจะได้เรียนรู้วิธีการในการที่จะเขย่าสังคมจะเรียกคนมาสู่อัลลอฮฺตะอาลายังไงจะใช้วิธีการไหนแผนการไหนแบบไหนอย่างไรนะเนี่ยต้องเสียสละเวลาเพื่อที่จะฝึกฝนตัวเองนี่คือสนามฝึก นั่นแหละมาร่วมอามานในช่วงเย็นทุกๆวัน เอา ดู นี่แหละเขาเรียกว่า ซุนนะห์ก็คือตอรีกอฮ์นี่ก็คือตอรีกอฮ์ที่นบีอยู่บนแนวทางนั้น เส้นทางชีวิตที่นบีอยู่บนมัน วัลมุราดุบิลญะมาอะตี และจุดมุ่งหมายของคำว่าญะมาอะห์ จุดคือเวลาใช้คำว่าอะห์ลุสซุนนะห์ก็คือบุคคลที่ยืนอยู่บนจุดยืนของท่านนบีในทุกเรื่อง เหมือนที่เคยท้วงติงว่า วันนี้เราได้แต่เรียกร้องว่าอากีดะห์อะห์ลุสซุนนะห์ต้องอย่างนั้นอากีดะห์อะห์ลุสซุนนะห์ต้องแบบนี้แต่อามานอะห์ลุสซุนนะห์ไม่มีคนเอามาเรียกร้อง อามันอะลิสุนนะห์ที่ต้องตื่นตะฮัจญุดอามันอะลิสุนนะห์ที่ต้องรักษารอวาติบอามันอะลิสุนนะห์ที่ช่วยเหลือผู้คนอามันอะลิสุนนะห์ที่มีอัคลากมีมารยาทในการใช้คำพูด เหล่านี้ไม่ได้มาฟื้นฟู คนที่เรียกร้องไปสู่อะกีดะห์อะลิสุนนะห์วัลญะมาอะห์เอาแต่จุดนั้นแต่ในขณะเดียวกันตัวเองยังไม่เคร่งครัดในเรื่องละหมาดญะมาอะห์เลยไม่ละหมาดญะมาอะห์เลยจะเป็นอะลิสุนนะห์ยังไง นะ เนี่ยต้องมองประเด็นให้มันรอบด้าน ไม่ใช่แต่เพียงว่าความรู้อะลิสุนนะห์ต้องแบบนี้เท่านั้นไม่หลักปฏิบัติอะลิสุนนะห์เป็นอย่างไรหัวใจแห่งอะลิสุนนะห์น่ะเป็นอย่างไรต้องเรียกร้องเรื่องราวเหล่านี้บ้าง วัลมุรอดุบิลญะมาอะติและจุดมุ่งหมายของคำว่าญะมาอะห์ในคำว่าอะลิสุนนะห์วัลญะมาอะห์ญะมาอะห์เนี่ยมันแปลว่าอะไรก็คืออัสซอฮาบะตุก็คือบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ วัตตาบิอูนและบรรดาตาบิอูน ละฮุม ตาบิอูนเนี่ยแปลว่าผู้ที่ติดตาม ละฮุมแก่บรรดาซอฮาบะห์ผู้เหล่าผู้ติดตามซอฮาบะห์บิอิห์ซานในเรื่องคุณธรรมความดีก็คือคนที่ทำดีตามบรรดาซอฮาบะห์เขาเรียกว่าตาบิอูน นี่แหละคำว่าอัลญะมาอะห์ก็คือหมายถึงกลุ่มบรรดาซอฮาบะห์และลูกศิษย์ลูกหาซอฮาบะห์ก็คือหมายถึงกลุ่มบุคคลในยุคอัสซะลาฟุสซอลิฮ์ เห็นไหม และถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติของคนในยุคซะลาฟุสซอลิฮ์เนี่ยคือคนที่เคร่งครัดในเรื่องอิบาดะห์ทั้งสิ้นเลย นะบุคคลเหล่านั้นเคร่งครัดในเรื่องอิบาดะห์แต่พอมา รุ่นหลังเนี่ยอิบาดะห์เสื่อมคลายแล้วก็มาเอาเด่นในเรื่องของวิชาการและความรู้นะ วะอิลัยฮิลอิชาเราะตุบิกอลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะฮุวะตอรีกุลลซีอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบี วะอิลัยฮินะอิลัยฮิ อิลัยฮิอิลาอะไรอิลาอะห์ลิสุนนะติวัลญะมาอะห์ และไปยังคำว่าอะห์ลิสุนนะวัลญะมาอะห์เนี่ยนะอัลอิชาเราะตุมันมีการชี้ บิกอลิฮิ ด้วยกับคำกล่าวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะฮุวะว่ามันนั้นวะฮุวะก็คืออะห์ลุสุนนะวัลญะมาอะห์นั้นก็คืออัตตอรีกุมันคือเส้นทางหรือแนวทางอัลลซีซึ่งที่นบีบอกว่าอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบี นะ มาอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบีที่นบีบอก ฉัน อะลัยฮิ ฉันอยู่บนมันวะอัศฮาบีและซอฮาบะห์ฉันก็อยู่บนมัน ซอฮาบะห์เนี่ยถามท่านนบีว่ากลุ่มไหนคือทางรอดนบีก็บอกมาอานาอะลัยฮิวะอัศฮาบี แนวทางที่ฉันอยู่บนมันและซอฮาบะห์ของฉันอยู่บนมัน ฉะนั้นกินในเรื่องอากีดะห์กินในเรื่องอามาลียะห์กินในเรื่องทุกอย่างชีวิตเพราะเหตุนี้การปฏิรูปโลกใบนี้ของท่านมอลานาอิลยัสเนี่ยท่านรื้อฟื้นเป็นกลุ่มเดียวเลยที่มารื้อฟื้นฮายาตุสซอฮาบะห์ เอาวิถีการดำเนินชีวิตของบรรดาซอฮาบะห์มาอ่านในกลุ่มก็คือกลุ่มญะมาอะห์ตับลีก หนังสือฮายาตุสซอฮาบะห์เนี่ยมีมาก่อนหน้านี้ตั้งไม่รู้กี่หลายร้อยปีแล้วแต่มันก็มีอยู่ในรูปของการเขียนแต่ไม่มีคน กลุ่มใดที่พยายามกระตุ้นในการเอาจุดนั้นเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะเสริมสร้างศักยภาพของคนมุสลิม ยกเว้นกลุ่มญะมาอะห์ตับลีกพอมายุคของมอลานาอิลยัสเนี่ยท่านมองว่า สิ่งที่จะกระตุ้นให้สังคมขับเคลื่อนไปได้นั้นจะต้องอาศัยฮายาตุซอฮาบะห์ก็คือการกลับไปเรียนรู้วิถีการดำเนินชีวิตของซอฮาบะห์เพราะบุคคลเหล่านั้นคือลูกศิษย์ของท่านนบีไปดูอามานของบรรดาซอฮาบะห์จะเข้าใจอามานของนบีก็เลยทำให้เป็นที่มาของการจัดในเรื่องของฮายาตุซอฮาบะห์นะญะมาอะห์ดะวะห์จึงมุ่งเน้นในการกลับไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิถีชีวิตของซอฮาบะห์กลับไปย้อนรอยตำนานซอฮาบะห์เพื่อที่จะให้ประวัติศาสตร์เหล่านั้นได้กระตุ้นตัวเราไปสู่การขับเคลื่อนไปสู่อีหม่านและอามานที่ซอเลห์ นะ นั่นแหละ وإنما سميت هذه الطريقة طريقة أهل السنة والجماعة لأنها مخالفة لطريق أهل الهوى والبدعة وإنما แท้ที่จริงซุมมิยัตฮาซิฮิตตอรีกะตุที่เรียกแนวทางนี้ว่าตอรีกะตะอะห์ลิสซุนนะติวัลญะมาอะห์ว่าเป็นแนวทางของอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เพราะอะไรลิอันนะฮาซิฮิตตอรีกะเพราะว่าแนวทางนี้เนี่ยก็คือแนวทางอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยมุคอลิฟะตุนมันจะสวนทางกันลิตอรีกิ สวนทางกับแนวทางของอะห์ลิลฮาวาวัลบิดอะห์ ถ้าไม่เป็นอะห์ลุสซุนนะห์ก็จะเป็นอะห์ลุลฮาวาวัลบิดอะห์ อะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ตรงข้ามกับอะห์ลุลฮาวาวัลบิดอะห์ อะห์ลุลฮาวาก็คือกลุ่มบุคคลที่คล้อยตามต่ออารมณ์นับสูตัวเองแล้วก็บิดอะห์มีแต่สิ่ง ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนอยู่ในชีวิตของเขาในเรื่องของศาสนา ฉะนั้นอะห์ลิสซุนนะห์จึงต้องไม่ตามอะห์ลุลฮาวาฮาวาคือนับสูตัวเองนับสูในทุกเรื่องนะนับสูในเรื่องการใช้ชีวิตซอฮาบะห์เขามุญาฮะดะห์ต่อนับสูไม่ใช่ตามฮาวานับสู และซอฮาบะห์เขายึดมั่นในซุนนะห์ไม่ใช่ ประดิษฐ์เขาเรียกเป็นเสมือนโรงงานผลิตหรือประดิษฐ์บิดอะห์ส่งออกสู่สังคมไม่ ยืนหยัดในซุนนะห์ นี่แหละคือความหมายของคำว่าอะห์ลุสซุนนะติวัลญะมาอะห์ นะ เอาดูคำอธิบายหมายเลข5ด้านล่างต่อไปเลย ونص الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى على ذكر هؤلاء الفقهاء لأنه كان في الفروع على مذهب الإمام أبي حنيفة رضي الله عنه ส่งไปข้อน้ำแก้วที่ อย่าเนียดเขาพอ ส่งไป ลงไป วะนัศลอิมามุ อัตตอฮาวี และท่านอิหม่ามอัตตอฮาวีเนี่ยได้นัสซอได้เขียนระบุเอาไว้ นัสซอเนี่ยหมายถึงเขียนเป็นตัวบทเอาไว้กำกับเอาไว้นัสซอด้านบนน่ะ อาลาถึงซิกริฮาอุลาอิลฟุกอฮะในการกล่าวถึงบรรดาฟุกอฮะเหล่านั้น จะบอกเหตุผลว่าทำไมอิหม่าม อัตตอฮาวีเนี่ยได้กล่าวถึง คำว่า อาลามัซฮับิฟุกอฮะอิลมิลละห์ว่าหนังสือเล่มนี้อยู่บนแนวทางของบรรดานักฟุกอฮะแห่งอัลอิสลามที่มีนามว่าอบีฮานีฟะห์นุอ์มานบินซาบิตอัลกูฟีวะอบียูซุฟยะกูบบินอิบราฮิมอัลอันซอรีวะอบีอับดุลลาฮิมุฮัมมัดอิบนุลฮัสซันอัชชัยบานี ทำไมจะต้องมีการเอ่ยหรือกล่าวถึงฟุกอฮะเหล่านี้ขึ้นมา เหตุผลของมันคืออะไร นี่แหละวะนัศลอิมามุตตะฮาวีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาอะลาซิกริฮาอุลาอิลฟุกอฮะ ที่อิหม่ามอัตตอฮาวีได้ระบุถึงการกล่าวของบรรดากล่าวถึงบรรดาฟุกอฮะเหล่านี้ขึ้นมาก็คืออิหม่ามอบูฮานิฟะห์คืออิหม่ามฮานาฟีแล้วก็อีกลูกศิษย์สองคนของท่าน ลิอันนะฮูก็เพราะว่าท่านอิหม่ามอัตตอฮาวีนั้น กานะฟิลฟูรูอิอะลามัซฮับิลอิมามอบีฮานีฟะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮุ กานะตอฮาวีนั้นท่านอิหม่ามตอฮาวีเนี่ย ท่านเนี่ยฟิลฟูรูในเรื่องของฟูรูคืออะไรฟูรูก็คือในเรื่องของวิชาฟิก วิชามันมีสองอย่างหนึ่งวิชาอุซูลกับวิชาฟูรู วิชาอุซูลนั้นคือวิชาอะกีดะห์เขาเรียกว่าอุซูลุดดีนเป็นรากวิชาแห่งศาสนาก็คือวิชาอุซูล แล้ววิชาฟิกเนี่ยเขาเรียกอีกชื่อว่าวิชาฟูรุ ฟูรุเนี่ยคือกิ่งก้านสาขา ถ้าอุซูลก็คือลำต้นและรากฟูรุก็คือกิ่งของต้นไม้เขาจะเรียกอย่างนั้น เขาบอกว่าลิอันนะฮูกานะฟิลฟูรูอีไอฟีอิลมิลฟิกฮีนะ เพราะว่าท่านอิหม่ามตอฮาวีนั้นในเรื่องของหลักการวิชาฟิกเนี่ยอาลามัซฮับิลอิมามอบีฮานีฟะฮ์ท่านเนี่ยอยู่บนแนวทางของท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ วะลัยซัตฮาซิฮิลอะกีดะตุ ซึ่งอากีดะห์นี้หมายถึงอากีดะห์ตอฮาวียะห์ในตำราเล่มนี้นั้นมันไม่ใช่ คอซอตันไม่ใช่จำกัดเฉพาะบิฮาอุละสำหรับบุคคลเหล่านั้นเท่านั้นไม่ใช่ นี่ต้องการจะแก้ต่างว่าที่มีการเกริ่นนำถึงบรรดาฟุกอฮะทั้งสามท่านคืออบูฮานิฟะห์และลูกศิษย์อีกสองท่านเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะสื่อว่าอากีดะห์นี้เป็นอากีดะห์ของบุคคลเหล่านี้ไม่ใช่ เป็นอากีดะห์เฉพาะของฮานาฟีแล้วก็กอดีอบูยูซุฟแล้วก็ท่านกอดีมุฮัมมัดบินฮัสซันอัชชัยบานีไม่ใช่แต่เหตุผลเพราะว่าอิหม่ามตอฮาวีเนี่ยอยู่ในมัซฮับของบุคคลเหล่านี้ในเรื่องฟิกแค่นั้นเองเหมือนที่อธิบายไว้เมื่อวานให้ฟัง บัลฮิยะมุอ์ตะกอดุอะฮลิสุนนะติวัลญะมาอะห์ บัลฮิยะไอฮาดิฮิลอะกีดะห์แต่ถ้าว่าอะกีดะห์นี้เนี่ยมันเป็นมุอ์ตะกอดุมันคือ หลักมันคือสิ่งยึดมั่นของอะฮลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ไม่ใช่สิ่งยึดมั่นของอิหม่ามอบูฮานิฟะห์คนเดียวหรือกลุ่มลูกศิษย์ของอิหม่ามอบูฮานิฟะห์ไม่ใช่ เข้าใจนะ วะลายุกาดูจะไม่ถูกกล่าวว่าคือเขาจะไม่พูดอย่างนี้เขาจะไม่พูดว่าฮาซาฟิลอะกีดะติฮานะฟียุนเอาฮาซาฟิลอะกีดะติชาฟิอียุนเขาไม่พูดกันอย่างเงี้ย เขาจะไม่บอกว่า นี่เนี่ย ฮาซาเนี่ยคือมุบตะดา ฮานะฟียุนน่ะเป็นคอบัรฟิลอะกีดะเนี่ยตาลงมุกัดดัมถ้าเรียงใหม่เนี่ยเขาจะเรียงอย่างนี้ฮาซาฮานะฟียุนฟิลอะกีดะวะฮาซาชาฟิอียุนฟิลอะกีดะคำพูดแบบนี้เขาไม่พูดกันว่าเนี่ยอะกีดะของสายฮานาฟีอะกีดะแบบนี้อะกีดะของสายชาฟีอีเขาแบบนี้ไม่มีพูดกันเขาไม่พูดกัน เพราะอะไรล่ะฟะอินนัชชาฟิอียะตะเพราะบรรดาอุลามะในชาฟีอียะห์นะชาฟีอียะห์เนี่ยหมายถึงบรรดาเหล่าอุลามะในมัซฮับชาฟีอี เพราะว่าบรรดาอุลามะที่สังกัดในชาฟีอียะห์วัลฮานะฟียะห์และอุลามะในฝั่งฮานะฟียะห์วัลฮานาบิละและอุลามะในฝั่งฮานาบิละก็คือมัซฮับฮัมบาลีวัลมาลิกียะห์และอุลามะในฝั่งมาลิกียะห์นั้นวะฆอยรุฮุมวะฆอยรอฮุมและอื่นจากบุคคลเหล่านี้เนี่ยนะมินัลมะซาฮิบิลฟิกฮิยะห์จากบรรดาหัวหน้ามัซฮับทางด้านวิชาฟิกเนี่ย อินนามาฮิยะมะซาฮิบุ อันที่จริงแล้วเหล่านี้นั้นมันคือมาซาฮิบมันคือแนวทางต่างๆวะอักวาลุนและมันคือทัศนะต่างๆฟิลมาซาอิลีในบรรดามัสอะละห์ต่างๆของอัลอามาลียะห์ในทางปฏิบัติ ไม่ใช่ในทางเอติกอ วะอัมมามาซาอิลุลอิอติกอดสำหรับกรณีมัสอะละห์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการอิอติกอดคือหลักการยึดมั่นนั้นฟะอินนะฮาแท้จริงแล้ว มัซาอิลอัลอิอติกอดนั้นมับนียะตุนอัลกิตาบิวัสซุนนะห์มันจะดำเนินอยู่บนแนวทางของอัลกิตาบวัสซุนนะห์ก็คืออัลกุรอานและหะดีษแบบเดียวกันไม่ต่างกัน แสดงว่ามาในหลักการอุซูลเดียวกันนะในเรื่องของอะกีดะห์แต่มาแตกต่างกันในเรื่องของอามาลียะห์ก็คือหลักปฏิบัติทางวิชาฟิกแค่นั้นเองที่ไม่เหมือนกัน ให้เข้าใจไว้อย่างนี้นะเบื้องต้น ฉะนั้นสรุปความเบื้องต้นก็คือวันนี้เราได้สาระในคำนิยามของคำว่าอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ก็คือกลุ่มบุคคลที่อยู่บนแนวทางของท่านรอซูลุลลอฮ์และบรรดาซอฮาบะห์นั่นเองนะทีนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือเหตุผลที่อิหม่ามตอฮาวีเอ่ยถึงบรรดาอุลามะในฝั่งฮานาฟียะห์ขึ้นมาไม่ได้ต้องการที่จะสื่อว่าอะกีดะห์เหล่านี้เป็นอะกีดะห์ในสังกัดฮานาฟีไม่ใช่เพราะถ้าพูดถึงแง่ของฮานาฟีชาฟีฮัมบาลีมาลิกีเขาจะไม่พูดเรื่องอะกีดะห์เพราะว่ามัซฮับเหล่านี้เกิดขึ้นมา เพราะเรื่องของอามาลียะห์ก็คือหลักปฏิบัติฟิกไม่ใช่หลักการยึดมั่นเพราะหลักการยึดมั่นของทุกคนนั้นยืนหยัดอยู่บนรากฐานเดียวกันทั้งสิ้น นะ จบไปทีนี้ พรุ่งนี้มาดูหน้าถัดไปอัลกอลูฟิตเตาฮีด نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله إن الله واحد لا شريك له ولا شيء مثله ولا شيء يعجزه ولا إله غيره والله أعلم.